วันนี้ลูกค้ามาเหมาปลา เอ ห้า ศูนย์ เออ เอ ห้า ม่วงนะคะ สอง สี่ หก หกกระลัง
สี
เจ็ดลัง <laughs> กระดาษ หกสิบมัดนะคะ
สี่สิบ
ฮะ สี่สิบเหรอ อ๋อ ค่อยมองผิด
ไอ้ไอ้แพ้เล็กกับอันนั้นไป
สำหรับคุณลูกค้าที่มาซื้อสินค้าหน้าร้านนะคะ ทางร้านเปิดขายทุกวันนะคะ แต่ตึกนี้เป็นแค่ตึกที่จอดรถเฉยๆนะคะ ตึกหน้าร้านจริงๆจะเป็นตึกสีเหลืองแถบฟ้านะคะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดินห่างกันประมาณ สิบ เมตรนะคะ สำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่สนใจอาหารทะเลแห้งสามารถทักแชทมาสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งและมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะขอบคุณมาก
สำหรับคุณลูกค้าที่เปิดเข้ามาดูนะคะ วันนี้ทางร้านถ่ายทำให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นตึกแถวของทางร้านเองนะคะ เป็นเฉพาะแค่ที่จอดรถนะคะ ทางร้านเปิดขายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดินห่างกันประมาณ สิบ เมตรค่ะ ตัวนี้จะเป็นตึกแถวแค่ที่จอดรถค่ะ ถ้าเป็นร้านขายของจริงจะเป็นตึกแถวสีเหลืองแถบฟ้านะคะ เดินประมาณ สิบ เมตรไปตรงนี้
ลูกค้ามาซื้อสินค้าหน้าร้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นกะปิแล้วก็มีกุนเชียงนะคะ ถุงหนึ่งสิบโล ลูกค้าเหมาไปร้อยหกสิบโลนะคะ แล้วก็มีเอ่อนรกแมงดาโลนะคะ ใส่แมงดาค่ะ ถุงนี้ห้าโลค่ะ เหมาไปค่ะ แล้วก็มี เอ่อปลาทาโร่นะคะรสบาร์บีคิว แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาทูหอมคัดใหญ่นะคะ สิบกล่อง กล่องละสิบโลค่ะ เป็นร้อยโลนะคะ ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่เปิดเข้ามาดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตึกแถวของทางร้านเองนะคะ จะเป็นแค่ที่จอดรถค่ะ จะเป็นตึกแถวสีชมพูแค่ที่จอดรถ ส่วนร้านจริงๆจะเดินไปประมาณ สิบ เมตรค่ะ เดินตรงไปตรงนี้ทางนี้เลยนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาจะสังเกตตึกแถวสีเหลืองแถบฟ้านะคะ อันนี้เป็นแค่ที่จอดรถเฉยๆนะคะ ทางร้านเปิดขายทุกวันค่ะ ขายปลีกส่งราคาย่อมเยาค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ อันนี้สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นขนมตัวปลานะคะ เข้าไปแล้วหกลังนะคะ อันนี้ยกห้าโลค่ะ ขายปลีกขายส่งแบ่งขายได้นะคะ ตอนนี้ยกห้าโลค่ะ ราคาถูกค่ะ ขายปลีกขายส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งเป็นรถบัสและรถ บริษัทแฟลชเอ็กเพรสให้ได้เลยค่ะ กล่องหนึ่งถ้าลูกค้ามาเหมาก็ประมาณ สามสิบ โลนะคะ สำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่สนใจอาหารทะเลแห้ง ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกแห้ง ปลาช่อนทะเล เอ่อ ปลาขนมตัวปลาตัวนี้ก็สามารถทักแชทมาสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ของสดใหม่ทุกวันค่ะ เอ่อ เป็นแผ่นค่ะ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดำด้วยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เป็นแผ่นไม่ขาดออกจากกันค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าสต็อกไว้เยอะมากเลยค่ะ
หนึ่งขวดบรรจุ หกสิบ มิลลิลิตรนะคะ หนึ่งแพ็คมี สิบสอง ขวดค่ะ ขายปลีกขายส่งได้หมดเลยนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจน้ำปลาแต่งกลิ่นแมงดา ตาวิจิตรสามารถทักแชทมาสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งและมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ขอบคุณมากค่ะ